ก่อนชมคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เตียงเก่า พิพัฒน์และสุนิสาสองสามีภรรยา หลังจากแต่งงานกันได้ไม่นานก็ได้แยกครอบครัวออกมาจากบ้านของแม่ภรรยา แม่ของสุนิสามีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า หลังจากที่สุนิสาเรียนจบ เธอจึงทำงานอยู่ที่บ้านกับแม่ของเธอ เพราะรายได้ก็พอๆกับการออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนพิพัฒน์จบมัณฑนศิลป์ หลังจากเรียนจบก็ได้เข้าทำงานในบริษัทรับสร้างบ้านแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากพัฒน์ทำงานหาประสบการณ์ได้สักระยะหนึ่งก็ลาออกมารับงานออกแบบตกแต่งภายในเอง เมื่ออาทิตย์ก่อน พัฒน์ได้รับการชักชวนจากกรรุ่นพี่ที่เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน ให้มารับงานตกแต่งภายในบ้านต่อจากเขา กรถนัดงานตกแต่งก่อสร้าง ก่อนหน้านี้เคยเจอพัฒน์ตอนงานเลี้ยงของมหาวิทยาลัย เลยพอจะรู้ข่าวว่ารุ่นน้องออกมารับงานเอง ขอบคุณมากนะครับพี่กรณ์ เดี๋ยวผมออกแบบเสร็จจะส่งให้คุณปอดูนะครับ คุณปอคือเจ้าของบ้านที่กรและพัฒน์รับงาน คุณปอจัดว่าเป็นคนค่อนข้างมีฐานะ ต้นตระกูลเป็นเจ้าสัวใหญ่ คุณปอได้ซื้อที่จัดสรรแถวแถวรามอินทราและได้จ้างกรออกแบบบ้านเพื่อสร้างเป็นเรือนหอ หลังจากที่พัดส่งแบบให้ดู ปอก็ตัดสินใจจ้างทันที หลังจากกรเก็บงานสร้างของเขาเสร็จ ทีมของพัดก็เข้าเริ่มงานทันที ในระยะแรกที่เริ่มทำงาน พัดก็ไปกลับระหว่างรามอินทรากับบ้านของสาที่อยู่แถวแถวบางแค เพราะเป็นห่วงสาที่อยู่บ้านคนเดียว หลังจากเริ่มงานประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว คุณปอก็เริ่มสั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ภายในบ้านมาไว้ที่บ้านหลังนี้ พัดเป็นห่วงของของคุณปอจึงบอกสาว่าช่วงนี้ขอพักอยู่ที่รามอินทราก่อน เพราะอีกไม่นานก็จะได้เก็บงานแล้ว มีบ้านหลายหลังที่กำลังก่อสร้าง คนงานเข้าออกตลอดเวลา กลัวว่าจะมีขโมยมาขึ้นบ้านของคุณปอ ซึ่งสาก็เข้าใจ อยู่มาวันหนึ่ง คุณปอได้โทรศัพท์หาพัด คุณพัดอยู่ที่บ้านผมใช่ไหมครับ พอดีผมให้รถขนของไป ในนั้นมันจะมีเตียงกับตู้ไม้สักทอง คุณพัดเอากลับบ้านไปได้เลยนะครับ พอดีคุณย่ารู้ว่าผมสร้างบ้านใหม่ แกเลยให้ยกมา แต่ผมว่ามันไม่เหมาะกับบ้าน เลยไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหน ได้ข่าวว่าคุณพัดก็กำลังย้ายเข้าบ้านใหม่เหมือนกัน เผื่อจะเอาไปดัดแปลงเป็นอะไรได้บ้าง ขอบคุณมากนะครับคุณปอ หลังจากวางสายจากปอได้ไม่นาน รถก็ขนของเข้ามา ของทั้งหมดถูกยกลงมา โดยเตียงกับตู้ไม้สักถูกวางไว้ด้านนอก พัดเห็นเตียงที่ปอยกให้ เขาคิดในใจว่าตั้งแต่เขาทำงานด้านนี้มาเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเตียงหลังใหญ่ขนาดนี้ คงเป็นเตียงโบราณเก่าแก่แน่ๆ ส่วนตู้ก็ขนาดปกติไม่ค่อยแปลกตาอะไร ลูกน้องของพัดเห็นตู้กับเตียงวางอยู่ก็ถามพัดว่า คุณปอให้พี่พัดเหรอครับ ผมขอตู้ได้หรือเปล่าครับพี่ จะเอาไว้ใส่เสื้อผ้าลูก ได้สิได้สิ พี่ก็คิดอยู่ว่าจะให้ใคร เพราะบ้านพี่มีแล้ว ส่วนเตียงนี่ต้องจ้างรถเอากลับบ้าน ใหญ่ขนาดนี้ใส่หลังกระบะไม่ได้แน่ แล้วทำไมช่างเขาไม่แกะออกมานะคะพี่ น่าจะถอดประกอบได้นะ อ๋อ เมื่อกี้พี่ถามคนที่เขาขนมาแล้ว เขาบอกพยายามถอดออกหลายรอบแล้ว แต่ก็ถอดไม่ออก ก็เลยยกมาทั้งหลัง ดูจากลักษณะน่าจะเก่ามากนะครับพี่ ทรงแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พี่ก็คิดเหมือนเรานั่นแหละ พัดได้โทรหาสาบอกว่าจะมีรถขนเตียงไปส่งที่บ้านในวันพุธนี้ ให้สาบอกทางขนส่งว่าให้เขาไว้ที่ชั้นล่าง วันเสาร์พัดจะกลับไปจัดการเอง เพราะงานน่าจะเสร็จพอดีในวันนั้น เมื่อถึงวันพุธของก็มาส่งตามนัด สาก็จัดการให้ขนส่งวางเตียงไว้ตามที่พัดบอก สาคิดในใจว่าเตียงสมัยไหนเนี่ยทำไมช่างใหญ่โตขนาดนี้ หลังจากที่ขนส่งกลับเรียบร้อย สาก็ขึ้นไปเก็บกวาดบ้านที่ชั้นบน มีเสียงตะโกนเรียกมา สาสา ฝากหนูก้อยหน่อย สาชะโงกหน้าจากหน้าต่างเห็นว่าเป็นเพื่อนกุ้ง กุ้งเป็นเพื่อนของสาบ้านอยู่ใกล้กัน และเรียนที่เดียวกันตั้งแต่สมัยประถมจนมัธยม บ้านของกุ้งค่อนข้างมีปัญหา กุ้งจึงไม่ได้เรียนต่อ กุ้งร้อยมาลัยขายตรงสี่แยกไฟแดงใกล้ๆบ้าน ตอนสายๆก็จะเอาหนูก้อยลูกสาววัย3 ขวบมาไว้กับสา บ่ายๆขายพวงมาลัยเสร็จก็จะมารับ ก่อนที่จะมาฝากสาเลี้ยง กุ้งเคยหอบลูกไปด้วยทุกครั้ง สาสงสารเด็กที่จะต้องไปสูดดมควันพิษ แดดก็ร้อน เลยบอกให้กุ้งเอามาฝากไว้กับเธอ เธอจะช่วยดูให้ไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงเพราะเป็นเพื่อนกัน รอแป๊บนะกุ้ง เดี๋ยวเราลงไป อ้าว อยู่ข้างบนบ้านหรอกเหรอ เรานึกว่านั่งอยู่ข้างล่าง เมื่อสาลงมาก็จูงหนูก้อยเข้าบ้าน พร้อมกับกระเป๋าขวดนมและตุ๊กตาเน่าของหนูก้อย เมื่อเข้ามาถึงในบ้าน หนูก้อยก็รีบปีนขึ้นเตียงที่ขนส่งเพิ่งจะขนมาส่ง มีที่เล่นพอดีเลยนะหนูก้อย วันนี้หนูก้อยน่ารักมาก เล่นอยู่บนเตียงจนหลับไม่มากวนสาเหมือนเช่นทุกวัน จนถึงเวลาที่กุ้งมารับลูกกลับไป สานั่งเย็บผ้าอยู่ข้างล่าง แต่วันนี้รู้สึกแปลกๆ ไม่เหมือนกับทุกๆวัน เหมือนมีใครจ้องมองเธออยู่ เธอหันไปดูรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ นอกจากเตียงที่เพิ่งมาใหม่หลังนั้น เมื่อถึงเวลาค่ำ เธอก็ล็อกประตูบ้านและขึ้นชั้นบนเพื่อพักผ่อน ในขณะที่เธอกำลังจะนอนหลับ สาได้ยินเสียงเหมือนมีคนหรืออะไรสักอย่างอยู่ชั้นล่าง เธอจึงเงียบเพื่อฟังเสียง แล้วทุกอย่างก็เงียบเป็นปกติ สาก็เลยคิดว่าตัวเองอาจจะหูฝาด แต่ก่อนที่สาจะหลับเธอก็ต้องตกใจอีกครั้ง โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น สานอนหรือยัง โอ๊ยตกใจหมดเลยพัด กำลังจะนอน แต่ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ อ้าวเหรอ ขอโทษนะ พอดีวันนี้ยุ่งยุ่ง รีบเก็บงานก็เลยโทรมาช้าไปหน่อย วันนี้มีเตียงมาส่งไหม มาสิ เตียงใหญ่มาก จะเอาขึ้นบ้านเหรอ บ้านเราหลังแค่นี้มันขึ้นไม่ได้หรอกนะพัด อ๋อ ไม่เอาขึ้นไปหรอก แต่เดี๋ยวพัดจะกลับไป จะไปปรับแก้ขนาดให้มันลดลง พอสำหรับวางที่นอนของเราก็พอ พัดเห็นว่าเตียงไม้มันยังดีอยู่เลย ดูแข็งแรงด้วย ก็เลยให้รถขนมา ว่าแต่สาตกใจอะไรหรอ มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ เมื่อกี้ตอนก่อนที่พัดจะโทรมากำลังตั้งใจฟังเสียงแปลกๆ มันดังกุกกุกกักกักอยู่ที่ข้างล่าง แล้วสาจะลงไปดูไหมล่ะ ถือโทรศัพท์ไปด้วยเลย อย่าเพิ่งวางสาย เผื่อมีอะไรพัดจะได้โทรไปบอกสุให้มาดู พัดหมายถึงสุภัตรา น้องสาวของสา ได้ได้นั้นพัดถือสายรอไว้นะ จากนั้นสาก็ค่อยๆย่องเดินลงไปดูข้างล่าง เมื่อถึงชั้นล่างก็เปิดไฟดู แต่ไม่ได้พบสิ่งผิดปกติอะไร จึงบอกพัดว่าตัวเองอาจจะหูฝาดไป โอเค ถ้าอย่างนั้นพัดไม่กวนแล้วนะ สาพักผ่อนเถอะ วันรุ่งขึ้นในตอนสาย กุ้งก็มาเช่นเคย สาอยู่หรือเปล่า หลังจากนั้นสาก็เดินลงมาจากด้านบน อ้าว นึกว่าอยู่ด้านล่าง 2 วันแล้วนะที่เราตาฝาด เรานึกว่าสานั่งอยู่ที่เตียง เมื่อวานเราก็เห็นตอนที่เราตะโกนเรียกสาเหมือนสานั่งอยู่บนเตียงเลย สงสัยจะนอนน้อยไปหน่อยสายตาเลยพร่ามัว หนูก้อยรีบปล่อยมือจากแม่แล้ววิ่งไปที่เตียง พยายามปีนขึ้น สาเลยรีบไปช่วยจับขึ้น หนูก้อยนั่งเล่นอยู่บนเตียง ปากก็พูดพึมพำเหมือนมีคนมาเล่นด้วย ส่วนสาเมื่อเด็กน้อยไม่ได้กวนอะไรก็นั่งเย็บเสื้อผ้าไปเรื่อยๆ สักพักกุ้งก็เดินเข้ามา อ้าวกุ้งทำไมวันนี้กลับเร็วจัง อ๋อ วันนี้เป็นวันพระเลยขายหมดเร็ว มีคนมาเหมาไปถวายพระ วันนี้หนูก้อยกวนไหมสา ไม่หรอกตั้งแต่เขาได้เตียงนั่งเล่นนั่นแหละ เอาหม้อข้าวหม้อแกงวางให้ หนูก้อยก็นั่งเล่นขายของทั้งวัน เหรอ แล้ววันนี้พี่สาวของหนูก้อยไม่มาเล่นด้วยเหรอ พี่สาวไหนเหรอกุ้ง อ๋อ พอดีเมื่อวานเราถามหนูก้อยว่าดื้อกับน้าสาไหม เขาบอกไม่ดื้อเพราะเขาเล่นกับพี่สาว พี่สาวเล่นกับเขาทั้งวัน เราก็เลยคิดว่ามีพี่สาวที่ไหนมาช่วยเลี้ยง สงสัยจะเป็นเพื่อนในจินตนาการนั่นแหละกุ้ง เพราะไม่มีใครเข้ามานะ อีกอย่างหนูก้อยก็ไม่ค่อยยุ่งกับคนแปลกหน้า ใช่ๆแหมอยู่กับสาจนรู้ใจหลานหมดแล้วนะ งั้นเรากลับก่อนนะ รบกวนมานานแล้ว พูดเสร็จกุ้งก็ลุกไปอุ้มลูกลงจากเตียงแล้วพาเดินกลับบ้าน เมื่อถึงเวลาดึกสงัด สาได้หลับไปสักพักก็นึกอยากจะเข้าห้องน้ำจึงเดินลงไปที่ชั้นล่าง ในขณะที่กำลังจะเปิดไฟ หางตาของสาก็มองเห็นร่างของใครคนหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง สายกมือทั้งสองข้างขึ้นปิดปากเพราะกลัวจะส่งเสียงกรีดออกมา แสงไฟจากช่องของไม้ระแนงส่องให้เห็นภาพนั้นได้ค่อนข้างชัดเจน ร่างที่สาเห็นคือผู้หญิงผมยาวที่กำลังนั่งสางผมตัวเองอยู่บนเตียงอย่างใจเย็น สามองด้านข้างของสาวผมยาวได้ชัดเจน อายุน่าจะน้อยกว่าเธอด้วยซ้ำ สาทำอะไรไม่ถูก เธอคิดว่าน่าจะไม่ใช่คนแน่ๆ เธอค่อยๆเดินกลับขึ้นไปบนห้อง เดินเข้าไปในห้องพระ ขาแข้งแทบจะไม่มีแรงเดิน เธอโทรหาพัดบอกให้พัดกลับบ้านทันที พัดถามว่าเกิดอะไรขึ้น สาพูดเพียงแต่ว่ากลับมาค่อยคุยกัน ระหว่างที่รอพัด สานั่งทบทวนสิ่งที่ตัวเองเจอเรื่องแปลกๆ ความรู้สึกที่เหมือนมีคนจ้องมอง ไหนจะเรื่องที่หนูก้อยเล่นกับพี่สาว แล้วเรื่องที่กุ้งเห็นว่าสานั่งอยู่ที่เตียง ทั้งๆที่ตั้งแต่ได้เตียงมาสาไม่เคยเข้าไปใกล้เลย นอกจากตอนอุ้มหนูก้อยขึ้นบนเตียงเท่านั้น ตอนนั้นเป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว พัดใช้เวลาไม่นานนักก็กลับมาถึงบ้าน ขึ้นไปหาสาก็พบว่านั่งอยู่ที่ห้องพระ เมื่อเจอพัด สาบอกว่าเอาเตียงไปคืนเจ้าของเขาได้ไหม พัดถามเหตุผล สาจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง ความจริงพัดก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่สาจะต้องมานั่งโกหกเขา พัดจึงบอกสาว่าขอหาความจริงก่อนได้หรือเปล่า เพราะถ้าเอาไปคืนเลยพัดว่ามันดูไม่ดี ไม่อยากผิดใจกับคุณปอ สาเลยถามว่าเราจะต้องเอาไว้ที่บ้านแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ พัดจึงบอกสาให้ไปอยู่กับแม่สัก2 วัน เพราะวันเสาร์นี้นะส่งงานกับคุณปอ จะได้คุยกับคุณปอด้วย สาจึงตกลง ในวันเสาร์หลังจากที่ส่งมอบงานเรียบร้อยแล้ว พัดจึงเริ่มถามถึงที่มาของเตียง ทำไมหรือครับคุณพัด เตียงมันเสียเหรอ หรือว่ายังไง อ๋อไม่ครับคุณปอ พอดีผมเห็นว่าเตียงยังดีอยู่เลย เลยอยากรู้ว่าทำไมถึงไม่มีใครใช้ เตียงนั้นเป็นเตียงของคุณย่าผมนี่แหละ ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นท่านใช้อยู่ตลอดเวลานะ เพราะมาช่วงหลังที่ท่านเริ่มลุกเองไม่ไหว นั่งไม่สะดวกเลยเปลี่ยนไปใช้เตียงนอนไฟฟ้าแบบของโรงพยาบาล ส่วนอากงก็ใช้ด้วย เลยเปลี่ยนมาใช้เตียงไฟฟ้ากันทั้งคู่ แล้วตอนนี้สุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ ก็สบายดีนะ แต่ท่านแก่มากแล้ว ก็มีปวดแข้งปวดขาตามอายุคนแก่นั่นแหละ ฝากขอบคุณท่านด้วยนะครับ คุณปอ พัดคิดว่าท่านยังอยู่ แล้วที่สาเห็น ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเตียงก็เป็นไปได้ คุณพัดไม่ต้องฝากขอบคุณผมหรอกครับ ไปขอบคุณด้วยตัวเองเลย เพราะท่านให้ผมหาคนไปทำโต๊ะอาหารให้ คุณย่าบอกว่าของที่มีที่มันติดตั้งมากับเตียงมันเล็กเกินไป อยากให้ใหญ่กว่านี้นิดนึง ผมเลยแนะนำให้คุณไป เพราะคุณทำงานเร็ว น่าจะถูกใจคุณย่า ได้ครับคุณปอ ท่านสะดวกทุกวันหรือเปล่าครับ ทุกวันครับ คุณย่าไม่ได้ไปไหนหรอก เดี๋ยวผมจะแจ้งที่อยู่กับเบอร์โทรให้นะ ขอบคุณมากครับ เมื่อพัดกลับมาถึงบ้านก็เล่าเรื่องที่คุยกับปอให้สาฟัง ถ้าคุณย่ายังอยู่เป็นไปได้หรือเปล่าว่าที่สาเจออาจจะเป็นคนอื่นอีก หรือว่าคุณย่าไปซื้อเตียงเก่ามาใช้ แต่คนระดับนี้ไม่น่าจะใช้ของเก่านะ พรุ่งนี้สาไปกับผม ไปบ้านคุณย่ากัน เผื่อเราจะได้คำตอบ